การกำหนด line notify ให้กับ Emergency Box Online นะครับ วันนี้ผมจะสาธิตวิธีการ ตั้งค่า line notify นะครับ ให้สามารถแจ้งเตือนกรณีที่มียาในกล่องที่ Box ใกล้หมดอายุตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ เมื่อเราเข้ามาในระบบ Emergency Box Online แล้วนะครับ เราเข้าไปที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็สร้างคอลัมน์นะครับ ที่ต้องมีการเปลี่ยนกล่องนะครับ แล้วก็ใช้สูตรนะครับ เรามาใส่สูตรนะครับ ในคอลัมน์ N นะครับ แปลงเงื่อนไขให้เป็นคำว่า yes หรือคำว่า no นะครับ เพื่อที่เราจะใช้ประโยชน์จากคอลัมน์ N เนี่ยในการตั้งค่าเป็น line notify นะครับ ก็คือใส่สูตร if นะครับ บี สอง น้อยกว่าเท่ากับ today นะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิดบวกหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ถ้าตรงเงื่อนไขก็ใช่นะครับ if ซี สอง น้อยกว่าเท่ากับ today บวกสามสิบนะครับ ถ้าตรงเงื่อนไขก็ใช่นะครับ if ดี สอง น้อยกว่าเท่ากับ today นะครับ บวกแปดสิบถ้าตรงเงื่อนไขก็ใช่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนอันสุดท้าย if เจ สอง น้อยกว่าเท่ากับ today นะครับ บวกวงเล็บเปิดวงเล็บปิดแล้วก็บวกหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าตรงเงื่อนไขก็ใช่ แต่ถ้าไม่ตรงเงื่อนไขก็ no นะครับ แล้วก็ enter นะครับครับ ต่อมาผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปใช้สคริปต์นะครับ แล้วก็เข้าที่ Google App Script นะครับ แล้วก็ Start Script นะครับ ไปที่โครงการของฉันนะครับ ถ้ายังไม่มีเคยมีโครงการก็เพิ่มโครงการใหม่นะครับ แต่ว่าถ้ามีโครงการแล้วเนี่ย อย่างของผมเนี่ยเคยทำโค้ดตัวอย่างไว้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไป Copy มานะครับ ส่วนโค้ดเนี่ยผมจะใส่ไว้ใต้คลิปข้างล่างนะครับแล้วก็ Copy โค้ดทั้งหมดมานะครับ Ctrl C นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็ทำโครงการใหม่นะครับ ก็ตั้งชื่อโครงการก่อนนะครับ เป็น Emergency Alert Emergency line alert นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงฟังก์ชันเดิมสามอันนี้ครับลบออกนะครับ แล้วก็ Ctrl V ตรงตำแหน่ง <coughs> ตรงข้อความที่เราจะต้องดำเนินการเปลี่ยนนะครับ ก็คือตรง ตรงนี้นะครับ sheet ไอ ดี เท่ากับ double quote แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชื่อชีตของเรานะครับ ที่ผมให้ให้ไลท์ไว้นะครับ ก็เราก็ไปก๊อปมานะครับก๊อปมาจากไหน ก็ก๊อปมาจากโครงการที่เราใช้อยู่นะครับ ก็คือตัว Emergency Box นะครับ ก็เราเริ่มนะครับตั้งแต่ หลังคำว่า spreadsheet slash d นะครับ แล้วก็ slash นะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ จนถึง เอส แปด ก่อนก่อนคำว่าก่อน slash แล้วก็ edit นะครับ Ctrl C นะครับไปก๊อปมานะครับ แล้วก็มาวางไว้ Ctrl V ตรงนี้นะครับ ครับจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนข้อความนะครับ ตรงคำว่าแผ่นสองนะครับ ก็เข้าไปดูงานที่เป็น Google Sheet ของเรานะครับ ตรงแผ่นที่เราต้องดึงมาใช้ก็คือตรงข้อมูลรวมนะครับ ก็เปลี่ยนข้อความจากแผ่นสองเป็นข้อมูลรวมนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาลำดับที่ของคอลัมน์นะครับ ไปเติมในโค้ดของเรานะครับ ในคอลัมน์แรกในโค้ดเขาจะถือเป็นคอลัมน์ที่ศูนย์นะครับ คอลัมน์ที่เราต้องเอาไปเติมก็คือคอลัมน์สถานะที่ต้องเปลี่ยนกล่องนะครับ ก็นับจากคอลัมน์แรกครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม เป็นคอลัมน์ที่สิบสามนะครับครับคอลัมน์ที่สิบสามเราก็มาใส่ตรงนี้นะครับคำว่า row นะครับ ก็เปลี่ยนจากเลขเดิมเป็นเลขสิบสามนะครับ ต่อมาจะเป็นตำแหน่งที่อยู่หน่วยงานนะครับ เราก็เริ่มนับนะครับ คอลัมน์แรกเนี่ยคือเป็นคอลัมน์ที่ศูนย์นะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คือคอลัมน์ที่สิบนะครับ หรือว่า row ที่สิบ เราก็เอา row ที่สิบนะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในงานนะครับ ก็เปลี่ยนจากเลขเดิมนะครับ เป็นเลขสิบนะครับ เรามานับแถวของกล่องจะหมดอายุวันที่นะครับ ในคอลัมน์แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นะครับ เราก็เอาเลขสิบสองนะครับ มาใส่เลขแทนเลขเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ลองมาเช็คข้อมูลดูนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ไปสร้างตัว line notify ซึ่งเป็น โทเค็นนะครับ เราต้องไป copy token มาแทนโทเค็นเดิมนะครับ เราเข้ามา line notify แล้วนะครับ ก็มาล็อกอินนะครับ ใครที่ยังไม่มีบัญชีนะครับ ก็สมัครโดยใช้บัญชี ไลน์เดิมของเรานะครับ ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ผมจะลองสร้าง line notify แบบตัวต่อตัวดูก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ my page นะครับ ก็ generate token นะครับ ตั้งชื่อนะครับคำที่เราจะใช้แจ้งใน line notify ของเรานะครับสมมติผมตั้งชื่อว่า Emergency Box Alert นะครับ เสร็จแล้วก็แจ้งให้เตือนตัวต่อตัวนะครับ จากนั้นให้ generate token นะครับ สร้าง token ขึ้นมานะครับ แล้วก็ copy นะครับ copy เสร็จอย่าเพิ่งปิดนะครับ เมื่อเราได้โทเค็นจาก line notify แล้วนะครับ ก็เอามาวางแทนโทเค็นอันเดิมนะครับ Ctrl V นะครับ ก็จะเป็นโทเค็นอันใหม่นะครับ แล้วเรากด Save นะครับ จากนั้นให้เราทดสอบในการเรียกใช้คำสั่งนะครับเมื่อเราใช้คำสั่งครั้งแรกเนี่ย ระบบจะให้เราตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ เราก็คลิกตรงตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เมื่อมันให้เราตรวจสอบสิทธิ์นะครับ มันก็จะให้เราเลือกบัญชีที่เราจะใช้นะครับ เราก็ใช้ บัญชี Gmail ของเรานะครับ เมื่อถามถึงความปลอดภัยนะครับ ให้เราคลิกไปที่ขั้นสูงนะครับ ไปที่ App Script ของเรานะครับ ก็คือ Emergency Line Alert นะครับ เสร็จแล้วก็อนุญาตให้สคริปต์ทำงานนะครับ เมื่อเราเรียกใช้นะครับ สคริปต์ก็จะทำงานนะครับ แล้วก็จะดำเนินการเสร็จนะครับ ก็จะมี line notify แจ้งมานะครับ
นะครับ แจ้งเตือนไปยังผู้ใช้งานนะครับว่า มีข้อความ Emergency Box Alert นะครับ เรียนหัวหน้าทุกท่านนะครับ กล่อง ซี พี อาร์ Box หมายเลข ที่ สี่ นะครับ อยู่ที่ แอล อาร์ นะครับ จะหมดอายุวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ โปรดดำเนินการแลกเปลี่ยน ขอบคุณครับ
กลับมาดูที่ ฐานข้อมูลรวมของเรานะครับ เราก็มาเช็คว่า line notify ของเราที่ มันแจ้งขึ้นมัน ตรงกับเงื่อนไขที่เราได้ทำไว้ไหมนะครับ กรณีที่มันเตือนนะครับ ก็คือกรณีที่เป็นสถานะ yes นะครับ ก็คือ อันนี้ก็จะมีตัวเดียวนะครับ ก็คือกล่องหมายเลขสี่นะครับ อยู่ที่ แอล อาร์ นะครับ จะหมดอายุวันที่สาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ เป็นสถานะ yes นะครับ ส่วน ตัวอื่นๆนะครับ ขึ้นสถานะ no นะครับ ก็แสดงว่า สคริปต์ ของเรา นะครับ ใช้งานได้นะครับ กลับมาที่สคริปต์ของเรานะครับ เมื่อเรา ดำเนินการสร้างสคริปต์เป็น Send Line Alert เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เรามากำหนด trigger นะครับ trigger ก็คือตรงเครื่องหมาย คล้ายๆนาฬิกาปลุกตรงนี้นะครับ กด trigger นะครับ แล้วเราก็ เพิ่ม trigger ตรงมุมล่างขวานะครับ กำหนดนะครับ กำหนดการแจ้งเตือนนะครับ สมมติว่าเรา ให้มันแจ้งเตือนเป็นอาทิตย์นะครับ เป็นสัปดาห์นะครับ เราก็ตั้งเลยนะครับ ตั้งวันไหนนะครับ สมมติให้ตั้งทุกวัน พุธละกันนะครับ แล้วก็เวลาที่ให้แจ้งนะครับ สมมติว่าให้แจ้งตั้งแต่ แปดโมงถึงเก้าโมงนะครับ เพื่อ แจ้งไปที่กลุ่มที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ให้ เขาดำเนินการนะครับ ไปแก้ไขปรับปรุงเพื่อป้องกันไม่ให้ยาหมดอายุนะครับ ก็บันทึกนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราลองมา refresh การทำงานของเราดูนะครับว่า มันจะ แจ้งเตือนว่ามีรายการกล่องที่ต้องมีการดำเนินการเปลี่ยนกี่กล่องนะครับ อันนี้ก็คือมีหนึ่งกล่องนะครับ ลองลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็คือกล่องหมายเลขสี่นะครับ แล้วเราลอง เลือกกล่องมาแก้ไขดูนะครับ สมมุติว่าผมเลือกกล่องที่หนึ่งมาแก้ไขนะครับ เปลี่ยนอายุจาก ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็น สองพันยี่สิบสาม นะครับ Enter นะครับ แล้วก็อัปเดต Data นะครับ แล้วก็ Clear Data นะครับ ลอง refresh ข้อมูลดูนะครับ ก็มีทั้งหมดสองกล่องที่ใกล้หมดอายุนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ ก็มีกล่องที่หนึ่งกับกล่องที่สี่นะครับ กล่องที่หนึ่งจะอยู่ที่ โอ พี ดี นะครับ กล่องที่สี่จะอยู่ที่ แอล อาร์ นะครับ ทดสอบสคริปต์ของเราดูนะครับว่า มันจะแจ้งเตือนกล่องที่เราต้องดำเนินการเปลี่ยนให้ถูกต้อง นะครับ ตามเงื่อนไขที่เรา ทำไว้หรือเปล่านะครับ ก็เรียกใช้สคริปต์นะครับ สักครู่มันจะทำงานนะครับ ดำเนินการเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นสถานะนะครับ ที่ line notify ของเรานะครับ แล้วเราก็เข้าไปดู line notify นะครับ
เมื่อถึงกำหนดวันที่ต้องรายงานนะครับ line notify ก็จะแจ้งเตือนนะครับว่า มียาจำนวนกี่กล่องที่ใกล้หมดอายุนะครับ จากตัวอย่างก็คือ มีอยู่สองกล่องนะครับ กล่องแรกก็คือกล่องหมายเลขหนึ่งอยู่ที่ อาร์ เอ็กซ์ โอ พี ดี นะครับ หมดอายุวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ แล้วก็ กล่องที่สองก็คือ กล่องหมายเลขสี่นะครับ อยู่ที่ แอล อาร์ นะครับ หมดอายุวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งก็ ตรงกันกับ ข้อมูลที่เราไปแก้ไขใน Google Sheet นะครับ มันก็แสดงว่า สคริปต์ของเราใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จบวิธีการ สร้าง line notify นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับ Google Sheet นะครับ ที่เป็นระบบการควบคุมยาช่วยชีวิตนะครับ เพื่อให้มีการแจ้งเตือนกรณีที่ มียา ใกล้หมดอายุ ซึ่งก็จะแจ้งเตือนตามกำหนดเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ อย่างเช่นเราตั้งไว้ทุกสัปดาห์ ระบบ line notify ก็จะแจ้งเตือนทุกสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าต้องการให้ห่างๆหน่อยนะครับ ก็สามารถตั้งเวลาเป็น เดือนละหนึ่งครั้งได้นะครับ ทุกวันที่หนึ่งหรือวันที่ห้าเป็นต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ ข้อกำหนดของหน่วยงานนะครับ ว่าจะให้เตือน นะครับมีที่ความถี่มากน้อยขนาดไหนนะครับ